เรามาพบกับช่วง True af7 เพลงปริศนาครับ เพลงที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นเพลงโจทย์ในสัปดาห์หน้าของนักล่าฝันผู้โชคดี สิทธิพิเศษอยู่ตรงที่ผู้ที่ได้รับเพลงนี้จะมีเลือกว่าเขาจะทำการแสดงกับเพลงนี้หรือไม่ ถ้าหากไม่ชอบเพลงปริศนานี้ก็มีสิทธิ์จะเลือกเพลงอีกเพลงหนึ่งได้นะครับ ที่ทางรายการเตรียมไว้ หรือจะนำเพลงนี้ไปแลกกับเพื่อนๆนักล่าฝันคนอื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน เรียกว่ามีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นครับ และเพลงปริศนาประจำสัปดาห์นี้ก็คือเพลงนี้ครับ อ๋อเลยนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปลุ้นการเฉลยการประกาศผลกันสดๆ ในบ้าน True af7 พรุ่งนี้ครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีและติดตามได้ทาง True Vision และ Modern Night ที วี ครับ อยากให้นักล่าฝันคนไหนได้รับสิทธิพิเศษเป็นเจ้าของเพลงปริศนานี้ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับสำหรับผู้ชมทาง Modern Night ที วี พิมพ์ S วรรค V หมายเลขนักล่าฝัน ส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสองเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ผู้ชม True Vision พิมพ์ S วรรค V หมายเลขนักล่าฝันส่งมาที่เบอร์ สี่แปดสองเจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ครับ ราคา สี่ บาทต่อ เอส เอ็ม เอส เฉพาะระบบ True Move เท่านั้น นักล่าฝันที่ได้รับโหวตสูงสุดของเกมนี้ จะเป็นผู้ได้รับสิทธิพิเศษจาก True af7 เพลงปริศนาประจำสัปดาห์นี้ไปครอง โดยจะเริ่มโหวตและนับผลกันตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนวันนี้ ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับ ผมขอฝากเพลงปริศนานี้ไว้กับคุณครูใหญ่ประจำบ้านครับ